นี่เคล็ดลับคนไทยนะ ก็อยากได้แบบคำอวยพรดีๆ อ่ะ เริ่มจากนะครับ
ไปไหนเนี่ย
เริ่มจากกีตาร์ก่อนเลยครับ
ตามมาจนเจอ
กีตาร์อวยพรหน่อยเร็วแฟนของเราวันนี้มากันเยอะมาก
ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับสงกรานต์ปีนี้ก็ขับขี่อย่างระมัดระวังแล้วก็เล่นน้ำกันอย่างสุภาพด้วยนะครั
เย้
บ
หล่อน่ารัก
พี่เอ็มครับพี่เอ็ม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แป๊บนึงนะ
เออเออโอ้โหโอ้โห
สามสลบตั้งแต่ครั้งแรกไปแล้วอ่ะมาถึงดูบ้างครับอวยพร
อ่ะ ก็ขอให้แฟนๆทุกคนครับสนุกกับเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ก็อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ออกไปคลายร้อนกันไปสนุกสนานกันนะครับ
อ่า ครับผม
อ่าต่อด้วยโบ
เทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขนี้เป็นกำลังในการทำงานในปีถัดไปด้วยนะครับขอบคุณ
อ่
เย้มีพลัง
ครับ
า
ในการทำงานปีนี้และปีต่อไปเยอะๆครับ
ใช่
ตินติน
ครับผมสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะฮะแล้วก็ที่แน่นอนครับฝากอัลบั้มสงกรานต์ซุปเปอร์โจ๊กของพวกเราด้วยนะครับ
เย
ขอบคุณคร้
อย่าเพิ่งไปัไหนแฟนคลับครับ
บ
อยากถ่ายรูปไหม อ่ะเดี๋ยวขอแบบสี่หนุ่มหล่อบนเวทีก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเชิญช่างภาพเลยครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวพวกเราครอบครัวนิวคันทรี่จะได้ถ่ายรูปนะครับอ่ะเดี๋ยวขอแบบหนึ่งช็อตก่อนนะเรามีสองช็อตนะ
มามาชี
นี่ <laughs> ไม่ต้องฉีดกล้องนะครับแค่ท่าพอ ที่ที่ณน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโทนอีปะโลปะโทนโทนโยกทั้งโยกอ่ะแฟนคลับจ๋า
มา
พร้อมไหม
ด้วยกันด้วยกัน
เดี๋ยวให้สี่หนุ่มกำหลังหันมาเลย
ครับผม
กลับหลังหัน
แล้วต้องต้องย่อเล็กเล็กน้อยนะ เดี๋ยวนั่งนิดนึงแฟนคลับขยับมาใกล้ๆหน่อยเร็วมาใครสะดวกขยับมาด้านหน้าได้เลยนะครับ แฟนคลับครับ นี่ด้านนี้ยังว่างอยู่มาเลย เตรียมพร้อมนะ นี่ อ่ะข้างหลังบอกไว้บอกมือได้ เย้วันแห่งความสุขครับ รื่นเริงมหาสงกรานต์สุขสำราญปีใหม่ไทยด้วยกันวันนี้กับนิวคันทรีนะครับ พวกเราพร้อม เราเฮและลาพร้อมกันนะหนึ่งสองสามเย้ เยี่ยมมากๆนะครับขออีกหนึ่งลูกขออีกหนึ่งลูก เอาแบบเมื่อกี้เลยขอพลังมากกว่านี้พวกเราครอบครัวนิวคันทรีหนึ่งสองสามเย้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับทุกคนนะครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
ครับผม
ผลงานมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ครับผม
ครับ
ให้เราติดตามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ก็สามารถติดตามพวกเราผ่านทุกโซเชียลมีเดียนะครับ พิมพ์คำว่า New Country ที เอช นะครับ หรือว่าช่อง Channel Grammy Gold Official นะครับ
ยินดีมากๆ ขอบคุณมากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ผม
ครอบครัวนิวคันทรีวันนี้ happy มีความสุขเนาะกรี๊ดดังๆและปรบมือให้กับนิวคันทรีทั้งสี่หนุ่มครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
นี่ อ่าแล้วมีมีแม่ยกมาด้วย
เจอกันใหม่นะ
นี่ครับแฟนคลับเดี๋ยวเจอกัน